One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Hattrick Futsal Special ครับ Special ก็เพราะว่าวันนี้มีคนเดียวนะครับ ที่เหลืออีก2คนไม่อยู่วันนี้นะครับ ก็ คุณลบก็ออกทะเล แล้วก็ MJ ก็เอารถไปทำเหมือนเดิมนะซื้อรถมาซ่อมอย่างเดียวเลยแม่ง ก็ วันนี้ จะมาตอบคำถามนะครับที่หลายคนสงสัย เรื่อง ที่มาของคำว่าเอเลี่ยนนะครับทำไมฟุตซอลโยธินบูรณะถึงต้องเป็นเอเลี่ยนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตอบข้อสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นเอเลี่ยนมันพิเศษยังไงมันตั้งจากโรงเรียนอื่นยังไงนะครับ ต้องมาดูประวัติก่อนนะว่าทีมฟุตซอลแต่ก่อนนี้ มีทีมฟุตซอลหรือเปล่าก่อนที่ ผมจะมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีทีมฟุตซอลอยู่นะคนที่ทำทีมฟุตซอลก็คือ อาจารย์กบนะครับ อาจารย์กบ ตอนนี้ก็ ติดภารกิจนะครับ ก็เมีย3ลูก4นะก็เลย ต้องไปดูแลครอบครัวนะครับ ก็ ช่วงนั้นก็โยธินมีทีมอยู่นะส่วนนักฟุตซอลของโยธินในอดีตที่ประสบความสำเร็จก็ตอนนี้ก็พี่เกต นะครับพี่เกตหัวทองนะก็เล่นสโมสร กรมทางหลวงนะครับ แล้วก็ มีอีกที่ผมรู้จักก็คือพี่บิ๊กพี่เบนซ์นะครับ ก็เล่นศรีปทุม แล้วก็เล่นกรมยุทธบริการที่7นะครับ ก็เล่นให้ทหารนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าโยธินที่เป็นนักเตะระดับอาชีพนะครับ แล้วก็ในยุคของอาจารย์กบหรืออาจารย์พิสิทธิ์อำแตงนะครับ ก็พอมา ยุคของผมก็มาอยู่ที่นี่ได้เข้า4ปี5ปีนี่มาตอบคำถามกันดีกว่าว่าทำไม ถึงชื่อเอเลี่ยนฟุตซอลนะครับ ก็ด้วยแต่ก่อนโยธินตั้งอยู่ตรงเกียรติกายก็ เขาเรียกว่าอะไรโรงเรียนก็ ลักษณะโรงเรียนก็เหมือนโรงเรียนมัธยมทั่วไป คือตึกมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมปกติ ครับพอมาย้ายมาอยู่พระราม7ตรงนี้ที่เราอยู่พระราม7วัดไส้ทองเนี่ย ตึกเราเป็นรูปจานบินนะใครผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าโรงเรียนเราเป็นรูปตึกจานบินนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ส่งแข่งใหม่ๆคนก็ทักว่าโรงเรียนนี้ตึกเหมือนจานบินนะก็ทักทีมเรา นะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจทีมเราหรอกแค่สนใจรู้ว่าโรงเรียนเราสร้างตึกทรงแปลกประหลาดนะบางก็ว่า UFO เป็นจานบินครับมันก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งเข้ามาในหัวผม นะว่าแทนที่โรงเรียนเรายังไม่เก่งไม่ดังเหมือนโรงเรียนอื่นเขา ที่ต้องเป็นสิงห์ทางนู้นสิงห์ตรงนี้นะครับก็ไม่ยกตัวอย่างแต่ใช้คำว่าสิงห์บ้างเสือบ้างอะไรเงี้ย เราก็เลยเปลี่ยนคอนเซปต์มาเป็น เอเลี่ยนนะครับเพราะว่าด้วยทรงตึกของเรานั่นแหละมันเหมือนจานบินเราก็เลยตั้งชื่อฉายาเราว่าเอเลี่ยนก็ไม่ได้มีใครตั้งหรอกผมนี่แหละเป็นคนตั้งเอง แล้วก็ออกแบบโลโก้เอเลี่ยนมานะโดยครู MJ ของเรานั่นเองครับควบคู่กับ ตาโรงเรียนโยธินบูรณะ นะแต่ที่มันทำให้คำว่าเอเลี่ยนมันเหนือขึ้นไปอีกก็คือเราส่งแข่งแต่ละรายการก็ใช้ผู้เล่น 6-7 คนตลอดมากสุดไม่เกิน 9 คนรวมผู้รักษาประตูมันก็สู้ทีมอื่นได้สูสีแหละ นะไม่ใช่ว่ามี 6-7 คนแล้วไป โดนคู่ต่อสู้ยิงเละเทะก็ไม่ใช่ก็ 6-7 คน 8 คนก็ สู้กับคู่ต่อสู้ได้นะยิ่งมา ปีหลังๆนะครับก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้เข้าร่วมเล่นรายการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นสวทลีกอะไรอย่างนี้ ก็มีผู้เล่นแกนหลัก 6-7 คน นะครับก็ไปสู้กับโรงเรียนใหญ่ๆได้อยู่ ก็ถือว่าสู้ได้สูสี นะครับมันก็เลยยิ่งทำให้คำว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันเหนือคำว่ามนุษย์เข้าไปอีกนะครับโดยเฉพาะรายการที่ประทับใจก็คือ กรมพละ 12 ปีมีเด็กแค่ 7 คนแต่ว่าเล่นได้แค่ 5 คน ก็คือประตู 1แล้วก็เล่นอีก 4 คือสำรองเล่นไม่เป็นเลยเอาเด็กวงโยมา 1 คน แล้วก็อีก 1 คนเป็นชาวบ้านในโรงเรียนก็เอาส่งไปเล่น ก็ปรากฏว่าได้แชมป์กรมพละ 12 ปีนะใครบอกว่ามีผู้เล่น 7 คนแต่จริงๆผมเล่นได้แค่ 5 คนเอง นะมันก็เลยทำให้คำว่า เอเลี่ยนเนี่ยมันดูเหนือขึ้นไปอีกนะมันดู ไม่เหมือนมนุษย์นะครับก็ใช้แค่ 5 คนคว้าแชมป์กรมพละ นะครับแล้วก็ มันก็เลยเป็น ความภาคภูมิใจแล้วก็ใช้ในฉายานี้ ทุกวันนี้เดินสายแข่งก็รู้สึกว่าดีนะครับมีคนทักว่าพวกเอเลี่ยนพวกเอเลี่ยนเรารู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของโยธินดีนะครับเป็นที่มาของคำว่าทำไมถึงใช้ชื่อเอเลี่ยนนะครับก็ เดี๋ยวหมดโควิดนี้นะครับก็คงจะเรียกครับเพื่อเตรียมในรายการต่อๆไป แล้วก็ฝากทุกคนติดตามเชียร์นะครับแล้วก็ มองถึงการพัฒนาของทีมโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับไปเรื่อยนะครับเพื่อก้าวขึ้นไป อยู่เป็นแนวหน้าเรื่องของฟุตซอลก็ฝากชมฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!